พี่น้อง ก็คงสิได้เห็นคลิปเนาะครับที่ เพิ่นออกมาชี้แจงนะครับ เว้าเรื่อง ผู้ใหญ่บ้าน เนาะครับ ซึ่งมันก็ เฮ็ดให้ สิ่งที่โตเจ้าของเว้านะ มันย้อนกลับไปหาโตเจ้าของนะครับ ผมก็มีบางส่วน บางตอนนะครับที่เพิ่น เว้า นะครับ ผมก็บ่ได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างดอกครับ แม่นสิว่าล้อเล่นอยากให้เป็นมุกก็ตามนะครับเดี๋ยวพี่น้องลองฟังเบิ่งเนาะครับ แล้วมาวิเคราะห์กันว่ามันเป็นจั่งใดกันแน่เนาะครับถึงได้เอาออกมาเว้าจั่งซี้เนาะครับ นี่แหละครับมันคือกระจกนะครับที่สะท้อน อย่างรวดเร็วเฮ็ดให้โตเจ้าของอ่ะ เออถูกว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้อง
ธานี อืมลุงผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน ทีนี้ปุ๊บผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมองถึงเจตนาณวันนั้นคือผมเล่นมุก แต่ถ้าใครเอามุกที่ผมเล่นเนี่ยไปตีความว่าเอ้ย มันไปดูถูกอาชีพผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าผมขอโทษ อ่ะผมขอโทษ อ่า ดีเหมือนกันที่มันเป็นดราม่าอย่างนี้หรือว่ามันมีกระแส reaction กลับมาอย่างนี้มันจะได้ทำให้ผมเนี่ยกลับมาคิดดูว่าโอเคต่อไปเนี่ยเราเอาจออาเราจะได้เอาเคสตรงเนี้ยไปเป็นกรณีศึกษาว่าโอเคคำพูดเรา ยังไม่อย่างนั้นคำพูดเรายังไม่อย่างนี้โอเค แน่นอนว่าคำพูดผมหรือว่าการเล่นมุกตลกหรือการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันเหมือนการสาดสีหรือว่าการวาดรูปลงในกระดาษหรือการทำน้ำพริกสักถ้วยหนึ่ง มันไม่สามารถทำให้ใครถูกใจ ได้ทุกคน เอาเป็นว่าในสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยถ้า อ่าคนเอาผมไป ตีความในเจตนาผมว่ามันไม่ดีผมขอโทษ ผมมาย้ำตรงนี้ว่าผมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นผมแค่แซวน้องผมแค่แซวพี่แพรวพราว โอเคไหมผมแค่ทำให้ทุกคนณที่ตรงนั้นรวมไปถึงในกลุ่มปิดมีความสุขเพราะทุกคนเก็ตมุกผม ผม มีแค่นี้เลยเจตนาผมมีแค่นี้เลยและผมขออนุญาตที่จะ เนี่ยหลังจากที่ผมโพสต์คลิปเนี่ยผมขออ่าขออนุญาตที่จะ จบดราม่าทุกอย่างผมขออนุญาตที่จะ
นี่แหละครับ คือเว้าง่ายๆเนาะครับ แซวบ่ถูกหม้อง เนาะครับ เรื่องอื่นมุกอื่นก็เยอะแยะ แต่ว่าทำไมต้องมาแซวเรื่องแบบนี้เนาะครับ ทุกอาชีพมันก็มีหน้าที่มีความสำคัญที่แตกต่างกัน เออ อาชีพหมอลำก็อีกอย่างหนึ่ง นักแสดงก็อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งมันบ่สามารถสิเปรียบเทียบกันได้หรอกครับ หรือว่าสิเป็นอาชีพใดๆก็ตามเนาะครับ เออ ตำรวจเพิ่นก็มีอาชีพอย่างหนึ่งก็ต้องไปจับขโมย หมอลำก็ร้องก็ลำก็เป็นหน้าที่ของไผของมัน เออ ซึ่งมันบ่ได้ต้องเอาเรื่องอาชีพมาเว้า สิเว้าเพื่อความสนุกสิเป็นในกลุ่มก็ตามเนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นก็เว้ามาผมผิดเพื่อสนุกสนาน แต่มันแซวในจุดที่ เอฟ ซี บ่พอใจนะครับ ก็รู้ว่ามันเป็นประเด็นตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่ แต่ อ่า อยากแซวให้มันม่วน นี่ล่ะครับ ม่วนบ่ครับบาดนี้ สมกับความตั้งใจบ่ มันก็เลยย้อนกลับไปนะครับ เออ ออกมาขอโทษก็ดีนะครับ เออ ถ้าตัวเจ้าของเฮ็ดผิดว่าผิด ออกมาขอโทษแสดงความชัดเจนออกมา เออ บางคนเพิ่นก็ให้อภัยนะครับ นี่ล่ะ บ่แม่นว่าเฮ็ดผิดแล้วขอโทษตลอดมันก็บ่แม่นเด้อครับเด้อ อืม ไผก็ตามเฮ็ดผิดก่อนสิเฮ็ดหยังมันต้องคิดพิจารณานะครับ การเว้านี่ล่ะครับ บอกแล้วว่าเว้าครั้งเดียวนี่มันสื่อได้หลายแนว แล้วมันก็รวดเร็วเป็นอย่างมากนะครับ ที่เฮ็ดให้คนหลายๆคนน่ะคิดว่าคำเว้าที่โตเจ้าของเว้าน่ะมันเป็นจั่งใด แม้นสิว่าบ่ได้เจตนา แต่ว่าขณะนั้นมันสื่อถึงหยัง ใครๆก็มองได้นะครับว่านั่นคือแซะหรือบ่แซะนะครับ เอฟ ซี ฟังแล้วก็คงสิรู้แล้วเห็นบ่คันคนพอใจบ่คันในสิ่งที่ตัวเจ้าของเว้า เออ เว้าเรื่องสนุกเป็นหยังเรื่องผู้อื่นนี่ มันก็จั่งซี้ล่ะครับ สุดท้ายเราก็รับเองตั่ว บ่มีผู้ใดไปช่วยรับเดะครับ นั่นล่ะครับ ถูกมาก็ตัวเจ้าของต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเจ้าของเว้า ก็ถูกแล้วครับ โพสต์ออกมาขอโทษ มันต้องแสดงความจริงใจนะครับ ในการเว้า มันจั่งสิได้รู้ตั่วครับ ได้คิดต่อไปนี่เฮ็ดอิหยัง บ่แม่นว่าเว้าซื่อซื่อเว้าลอยลอยไปคือตดนี่ บ่แม่นนะครับ พอตดเหม็นมีกลิ่นแล้วสิบอกว่าโอ๊ยกูขอโทษเด้อเออกูบ่ตั้งใจตดมันแม่นมื้อเหืองครับอืมมันก็สิตดก็สิเบงใส่คักตัวก็จังอั่นกินกรุบออกมาละบาดนี้พอนี่แล้วโอ้ยขอโทษหลายๆอืมกูบ่ได้ตั้งใจตดมันลอยตำดังมึงเองโอ้โหแบบนี้พี่น้องว่าจั่งใดครับนี่ล่ะครับมันสิเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่มักเว้าบ่คิดสิเอาแต่ความมื่นม่วนความซื่นแล้วให้ตัวเจ้าของคนชื่นชอบมันก็บ่แม่นเนาะครับนี่ล่ะ เอฟ ซี ที่ฟังนี่คิดว่าจั่งใดครับอันนี้เฮาเว้าด้วยความที่เฮาเป็น เอฟ ซี ที่เฮาคิดเบิ่งว่าคำเว้านี่มันมันแม่นบ่เนาะครับเอาจริงๆเนี่ยผมมองเนี่ยถามว่าแซะบ่ผมก็มองว่าแซะล่ะครับผมบ่เข้าใจดอกอืมมันบ่ต้องไปเหยียบถึงอาชีพอื่นเนาะครับเนาะอ่าผู้ใดฟังแล้วก็ลองเม้นเข้ามาได้ครับเพิ่นก็บอกว่าเม้นให้ความสุภาพเนาะครับอืมก็บ่ฮู้หรอกสุภาพขนาดใดเนาะครับเนาะเฮาก็เว้าเฮาก็เบิ่งในขอบเขตของเฮาที่เว้าได้นั่นล่ะครับเฮ็ดได้เอาเฮาก็บ่แม่นคนบ่รู้จักหยังเนาะครับเนาะเฮาก็รู้คือกันอืมนี่เห็นบ่บาดนี้สุดท้ายมันต้องออกมาแบบนี้ล่ะครับบอกโลดเฮ็ดหยังนี่มันพ่วงเบิดอย่าสะดีแต่เว้าแต่ปากนะครับมันบ่แม่นเฮ็ดอิหยังอย่าสะว่าผมสิบอกเลย เอฟ ซี นี่แฮ่งแฮ่งคักแฮ่งรู้จักดีกว่าผมแฮ่งเห็นนั่นล่ะครับต้องเข้าใจเด้อครับพลัง เอฟ ซี เนี่ยมันรุนแรงนะครับมันคือเกราะเอ่อที่ป้องกันศิลปินที่เฮาฮักอย่างดีเลยล่ะครับพี่น้องลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งครับ